หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การรวบรวมข้อมูล ประมวลผลข้อมูล และการนำเสนอข้อมูล ข้อมูลคือข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน หรือการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว คนเราสามารถรับรู้ข้อมูลผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราได้ นั่นก็คือ ตา หู จมูก ลิ้น และก็การสัมผัส การรับรู้ข้อมูลผ่านการฟัง โดยการใช้หูของเรา เราจะได้ข้อมูลประเภทเสียง เช่น เสียงเพลง เสียงนกร้อง เสียงการพูดคุยของเรา การรับรู้ข้อมูลผ่านการมองเห็นโดยใช้ตาของเรา เราจะได้รับข้อมูลที่เป็นภาพ ตัวเลข ตัวอักษร สิ่งต่างๆที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาของเรา การรับรู้ข้อมูลผ่านการรับรู้กลิ่น โดยใช้จมูกของเรา เราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นประเภทกลิ่น เช่น กลิ่นดอกไม้ กลิ่นน้ำหอม กลิ่นแป้ง หรือกลิ่นอาหารต่างๆ การรับรู้ข้อมูลผ่านการรับรู้รสชาติ โดยใช้ลิ้นของเรา เราก็จะได้ข้อมูลประเภทรสชาติ เช่น รสชาติของเครื่องดื่ม รสชาติอาหาร ผลไม้ หรือสิ่งต่างๆที่เราสามารถรับรู้ได้ผ่านลิ้นของเรา การรับรู้ข้อมูลผ่านการสัมผัสโดยใช้มือของเราหรือว่าร่างกายของเราไปสัมผัส อุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างที่มีลักษณะแข็งหรือว่านุ่ม เช่น เราไปจับโต๊ะ โต๊ะมันแข็ง เราไปจับ ฟองน้ำ ฟองน้ำมันนุ่ม หรือร่างกายสัมผัสกับอากาศ ทำให้เรารู้สึกว่าอากาศร้อนหรืออากาศเย็น ประเภทของข้อมูล 1. ข้อมูลตัวเลข 2. ข้อมูลตัวอักษร ข้อมูลภาพ ข้อมูลเสียง และข้อมูลอื่นๆ ข้อมูลตัวเลขคือข้อมูลที่เราสามารถนำมาคำนวณได้ ข้อมูลตัวเลขก็อย่างเช่น ราคาสินค้า ราคาตั๋วหนัง ราคาน้ำมัน ราคาทอง ราคาอาหารต่างๆ เป็นตัวเลขที่เราสามารถนำมาบวกลบคูณหารกันได้ ข้อมูลตัวอักษร ตัวอักษรหรือตัวเลขที่เราไม่สามารถนำมาคำนวณได้ ที่เราไม่สามารถนำมาบวกลบคูณหารได้ ยกตัวอย่างเช่น ข้อความต่างๆ ข้อความในสมุด ข้อความในหนังสือ หรือตัวเลขที่ยกตัวอย่างเช่น เลขทะเบียนรถ ไม่สามารถนำมาคำนวณได้ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นข้อมูลตัวอักษร ข้อมูลภาพ ก็คือข้อมูลที่เป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหว ที่เราสามารถรับรู้ด้วยการมองเห็น ต่อมาเป็นข้อมูลเสียง ก็คือเสียงต่างๆที่เราสามารถรับรู้ด้วยหูของเรา ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลง เสียงการพูดคุย เสียงสัตว์ ข้อมูลอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลรสชาติที่เราสามารถรับรู้ด้วยลิ้นของเรา หรือว่ารับรู้ด้วยการรับรสชาติ อย่างเช่น รสชาติอาหารต่างๆ ข้อมูลกลิ่นที่เราสามารถรับรู้ด้วยจมูกของเราก็เป็นข้อมูลประเภทกลิ่น เช่นกลิ่นดอกไม้ กลิ่นอาหาร ต่อมาข้อมูลที่เป็นอุณหภูมิหรือผิวสัมผัสเนี่ย เราจะรับรู้ได้จากการสัมผัสโดยใช้มือของเราไปสัมผัสสิ่งต่างๆ นั่นเอง ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะที่เรียนมาถึงตรงนี้นะคะ อย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูสั่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ